สวัสดีครับ อาจารย์พลโหรกฤษณะนะครับ อาจารย์มีหลักสูตรดีๆมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับ คือหลักสูตรสร้างนักพยากรณ์ออนไลน์สู่มืออาชีพนะครับ เป็นหลักสูตรที่ มีความสุดแสนจะวิเศษมากเลยนะครับ ปกติหลักสูตรเนี่ยการสร้างนักพยากรณ์ออนไลน์สู่มืออาชีพเนี่ยไม่มีการเรียนการสอนนะครับ หรือว่าจะมีการเรียนการสอนที่แพงมากนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาเรียนนะครับนะครับ โดยเฉพาะใครที่ทำงานด้านนักพยากรณ์ หรือไม่ว่าท่านจะทำงานในสาขาวิชาไหนก็ตามนะครับทำอาชีพอะไรก็ตามสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ ในหลักสูตรนี้อาจารย์และทีมงานครับจะทำการสอนให้ทุกท่านนะครับ เรียนรู้ในเรื่องของ โซเชียลนะครับ เรื่องของการใช้สื่อโซเชียลต่างๆนะครับ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการเรียนรู้นะครับ เพื่อที่จะ ให้ทุกท่านเนี่ยสร้างตัวตนนะครับ ปั้นตัวเองขึ้นสู่ความเป็นมืออาชีพนะครับ ความเป็นโปรนะครับ นะครับหลักทำการเรียนการสอนนะครับ ในช่วงของตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป นะครับนะครับ ใครที่สนใจนะครับรีบรีบติดต่อ ติดต่อมานะครับนะครับ ติดต่อมาแจ้งมาที่ inbox เพจนะครับ หรือว่าติดต่อที่เพจนี้นะครับ หลักสูตรนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนเพราะว่าเป็นหลักสูตรที่ จะทำให้ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจความสามารถนะครับ มาใช้ในเรื่องของ Facebook นะครับ ในการทำเพจนะครับ ในการลง YouTube การทำ YouTube การทำ TikTok นะครับ แล้วก็มี ในการทำสื่อโซเชียลต่างๆด้วยนะครับ เป็นหลักสูตรที่ดีมากนะครับ นักพยากรณ์ทุกคน เข้ามาเรียนเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้นะครับ แล้วก็ คนที่ทำงานอาชีพอื่นก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้นะครับ ถูกมาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง นะครับ เป็นหลักสูตรที่ถูกมาก เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะครับ ถ้าหากว่าติดต่อ มาในตอนนี้นะครับ ถ้าติดต่อหลังจากวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ นะครับ ราคาจะปรับนะครับ เป็นหลายพันบาทนะครับ นะครับ ฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนติดต่อมาในวันนี้นะครับ ติดต่อมาในเดี๋ยวนี้นะครับ ภายใน สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังจากวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนไปนี้ ปรับราคาเป็นอีกหลายพันนะครับ ฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนติดต่อเข้ามานะครับ อยากให้ทุกคนปัง ดังรวยมากๆ ภายใน ปีหน้านะครับ อาจารย์พลและทีมงานแอดมินทุกคนทำการถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งหมดในเรื่องของสื่อโซเชียลให้ทุกคนฟังพร้อมกับให้ทุกคนทำการบ้านด้วย ส่งการบ้านทางหน้าสื่อโซเชียลด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ